สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Daily ค่ะ วันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ค่ะ อยู่กับคุณเฉลิมพรและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ครับผมบรรยากาศการลงทุนทั่วทั้งโลกนะครับตอนนี้คุณหญิงกำลังถูกกดดันจากเรื่องของความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามและตอนนี้มันก็ดูจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวร่วงลงไปอย่างหนักเช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นไทยที่เช้าวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ปรับตัวร่วงลงไปทดสอบ
อ่า ค่ะ
ที่แนวรับ 1,680 นะครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้เล็กน้อยตอนนี้หุ้นไทยครับอยู่ที่ 1,685.79 จุดนะครับเราติดลบอยู่สักประมาณ 10 จุดนะครับแล้วก็เห็นแรงขายในหุ้นตัวใหญ่ๆหลายตัวทีเดียวนะครับเช่นเดียวกับหุ้นตัวเล็กที่เคยขึ้นมาด้วยแรงเก็งกำไรวันนี้ก็มีการปรับตัวร่วงลงไปนะครับกลุ่มที่พอจะปรับตัวบวกได้วันนี้ก็มีแค่กลุ่มโรงพยาบาลแล้วก็กลุ่มพลังงานเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงมาเกือบทั้งหมดนะฮะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้เราย้อนกลับไปดูกันสักหน่อยนะครับทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยถูกกดดันค่อนข้างมากทีเดียวครับโดยบรรยากาศการลงทุนเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวร่วงลงไปอย่างหนักจากความกังวลเกี่ยวกับโอกาสในการเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนดาวโจนส์นะครับติดลบไปถึง 465 จุดนะครับ ที่ผ่านมาครับสถานการณ์ดูเหมือนว่าจะตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆโดยทางรัสเซียเมื่อวานนี้ก็มีการเตรียมตอบโต้สหรัฐนะครับหลังจากที่สหรัฐเขาไปประกาศมาตรการคว่ำบาตรกับทางรัสเซียโดยกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ออกแถลงการครับบอกว่าการออกมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐจะเผชิญกับมาตรการตอบโต้เช่นกันจากทางฝั่งของรัสเซียนะครับโดยทางกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียบอกด้วยนะครับว่าสหรัฐออกมาตรการคว่ำบาตรเพื่อต้องการให้รัสเซียเนี่ยเปลี่ยนแปลงแนวทางของตนเองซึ่งทางประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐเนี่ยนะครับก็บอกว่าการประกาศมาตรการคว่ำบาตรรอบนี้เป็นการประกาศรอบแรกเท่านั้นและถ้าหากรัสเซียนั้นยังคงเดินหน้าที่กดดันยูเครนต่อไปเนี่ยจะมีการออกมาตรการคว่ำบาตรที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นตามออกมานะครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของสหภาพยุโรปหรือว่า EU ครับก็มีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรซึ่งเป็นมาตรการตอบโต้แรกๆเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีมาตรการตอบโต้ทางการทหารเขาก็จะคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกันก่อนซึ่งเรื่องนี้ยังคงต้องติดตามนะครับว่าจะลุกลามบานปลายไปจนถึงเรื่องการคว่ำบาตรทางด้านพลังงานหรือไม่ซึ่งถ้าหากยกระดับเป็นการคว่ำบาตรด้านพลังงานเนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาน้ำมันทั่วทั้งโลกโอกาสปรับขึ้นเนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังคงมีเรื่องเดิมๆอย่างเรื่องของเฟดที่ตลาดจับตามองเนี่ยนะครับการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยของเฟดอาจจะเร็วและแรงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อที่มีโอกาส สูงที่สุดในรอบประมาณ 40 ปีตอนนี้ซึ่งนักลงทุนตอนนี้เนี่ยนะครับมั่นใจเต็ม 100% แล้วนะครับว่าการประชุมรอบที่กำลังจะถึงคือ 15-16 มีนาคมนี้น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยนะครับคือ 1.25% อย่างไรก็ตามบางส่วนก็คาดการณ์ว่าการเกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนอาจจะช่วยชะลอการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐได้บ้างนะครับเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปครับคุณหญิงครับ
อาจจะต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่กดดันกันด้วยนะคะในเรื่องของรัสเซียหรือว่ายูเครนหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของเฟดอัตราดอกเบี้ยเองนะคะขณะเดียวกันถ้าเรามาดูกันวันนี้เปิดตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวย่อลงไป
ครับ
แน่นอนก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดในภูมิภาคเอเชียกันด้วยนะคะวันนี้มีการปรับตัวลดลงไปทุกตลาดเลยนะคะสำหรับในเรื่องของตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียแต่ว่าขณะเดียวกันธนาคารกลางเกาหลีใต้ค่ะเขาก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยกันไว้นะคะ 1.25% ค่ะเพราะเขากังวลนะคะในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนกันด้วยนะคะล่าสุดทางด้านของสหภาพยุโรปหรือว่า EU ที่ได้บอกไปเขามีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรกันแล้วด้วยซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเจาะจงไปที่ธนาคารบางแห่งหรือว่าแม้แต่เจ้าหน้าที่บางคนนะคะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียด้วยที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันในเรื่องนี้ผู้ที่ถูกนะคะที่บอกว่าอาจจะเป็นที่หมายปองว่าจะต้องมีการบทลงโทษเขาจะมีการอายัดทรัพย์กันด้วยค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าสัญญาในเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครนนั้นจะมีผลต่อภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะคะแต่ว่าก็ยังส่งผลดีต่อในเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันรวมไปถึงทองคำกันด้วยถ้าเมื่อคืนมาดูกันนะคะสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสมีการปรับตัวขึ้นมาได้19เซนต์นะคะปริมาณน้ำมันดิบเนี่ยที่มีการปรับเพิ่มขึ้นก็น่าจะได้รับผลกระทบแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกต่อในเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันที่ปรับตัวดีขึ้นส่วนราคาทองคำนะคะก็ต้องบอกว่าสัญญาณโคเมกนั้นปรับตัวดีขึ้นเช่นเดียวกันเมื่อคืนนี้นะคะต้องบอกว่าปิดสูงสุดนับตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 กันเลยค่ะปิดเพิ่มขึ้นมา3ดอลลาร์นะคะทองคำก็ปิดกันไป 1,910.4 ดอลลาร์ค่ะขณะเดียวกันราคาทองคำในบ้านเราวันนี้นะคะเช้ามาก็ปรับบวกขึ้นมา350 บาทแต่ว่าขณะเดียวกันค่าเงินบาทเช้าวันนี้ก็อ่อนค่ากันมาด้วยนะคะแน่นอนกังวลในเรื่องนี้นะคะเช้านี้อ่อนกันมาค่ะ32
ครับ
บาท 34 สตางค์ต่อดอลลาร์ค่ะ
ยังเป็นช่วงที่ตลาดค่อนข้างผันผวนมากและเงินก็ไหลกลับไปยังสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนะครับกลับกันทางฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนี่ก็ผันผวนหนัก แล้วอาจจะหนักกว่าตลาดหุ้นซะด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าคุยกันกับนักวิเคราะห์ในตลาดหุ้นไทยกันดีกว่าครับว่าสถานการณ์การลงทุนณตอนนี้ที่ดัชนีปรับตัวร่วงลงมาอยู่พอสมควรเราจะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาต้องบอกว่าร่วงลงไป 12 จุดนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันตอนนี้ก็ดูเหมือนพยายามจะปรับตัวขึ้นมาได้นะคะดังนั้นทิศทางวันนี้จะเป็นอย่างไรค่ะพูดคุยกันเพิ่มเติมในช่วงของ
ครับ
Trade Time ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณกิตพลภัยไพศาลกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเหียนประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหุ้นไทยก็ปรับตัวร่วงลงมาตามบรรยากาศการลงทุนที่ถูกกดดันทั่วโลกทีเดียวนะครับตอนนี้อยู่สักประมาณ 1,685 จุดเรามองหุ้นไทยยังไงต่อดีฮะ
ครับก็ยังมองกรอบแนวรับของหุ้นไทยในโซนรับจริงๆก็คือ 1,670 ถึง 1,680 นะครับ วันก่อนเราลงมารอบหนึ่งแล้วที่ 1,673 นะครับแล้วตลาดก็ยังทรงตัวได้ดีก็ยังมองว่าถ้าไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่เราจะยืนตรงนี้อยู่มีนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าสถานการณ์ของยุโรปแล้วก็ยูเครนเองเนี่ยถ้าเรามองก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วผลกระทบหลักๆถ้ามันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดการรบหรือไม่รบก็ตามเนี่ยมันจะอยู่ในภูมิภาคที่เป็นยุโรปจะมากกว่าดังนั้นฝั่งเอเชียเองเนี่ยสถานการณ์หรือผลกระทบทางตรงมันจะน้อยมากอย่างไรก็ตามเราก็เห็นตลาดนะครับในการลงทุนเนี่ยจินตนาการไปข้างหน้าเลยว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างอย่างน้อยๆเท่าที่สุดตอนที่เราเห็นก็คือว่าหนึ่งรัสเซียเองมีการส่งออกสินค้า commodity บางตัวนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดไม่ว่าจะเป็นรัสเซียเองเป็นผู้ส่งออกนิกเกิลหมายเลข 3ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็กลุ่มพวกโลหะมีค่าบางอย่างที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมจะได้รับผลกระทบอันที่สองรัสเซียเองส่งออกข้าวสาลีค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในฝั่งนี้ในบ้านเรามันก็จะมีคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์อยู่สองกลุ่มในกลุ่มที่ใช้พวกแป้งต่างๆนะครับเบเกอรี่ต่างๆพวกนี้อาจจะได้รับผลกระทบในฝั่งขาของต้นทุนได้ขณะเดียวกันในฝั่งที่เป็นด้านของตัวผู้ที่ขายพวกแป้งนะครับอย่างเช่นแป้งมันสำปะหลังอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะได้แนวโน้มที่ดีจากการที่แป้งบางชนิดแพงขึ้นเนี่ยแป้งบางชนิดมันก็จะมีการโอกาสในการแพงตามขึ้นไปนะครับก็น้ำมันพืชเองก็รัสเซียเองก็ต้องบอกว่าในประเด็นรัสเซียยูเครนเนี่ยจะมีพวกน้ำมันที่เป็นพวกเม็ดทานตะวันนะครับซึ่งมีโอกาสเกิด
ครับ
disruption ซึ่งมันก็จะส่งผลบวกกับพวกน้ำมันพืชด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นในภาพตัวนี้ครับก็ต้องบอกว่า เราอย่าไปถามว่าจริงๆแล้วเขาจะลบไม่ลบแต่ให้ไปดูดีกว่าครับว่ามันพอจะมีสินค้าหรือมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้บ้างครับ
ค่ะคุณกิตพลค่ะสัญญาณอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ
อืมครับ
เดี๋ยวจะขอต่อสายไปใหม่อีกรอบนึงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันชัดเจนมากขึ้นนะคะ
โอเคครับ ได้ครับ
ได้ครับ
ค่ะ และอย่างที่คุณกิตพลบอกไปนะคะ
ครับ
ในเรื่องของสถานการณ์การลงทุนตอนนี้ น่าจะเป็นประเด็นหลักเลยนะคะ ในเรื่องของวิกฤตรัสเซียกับยูเครนวันนี้มองแนวรับเนี่ยน่าจะไป
อืม
1,670 1,660 จุดได้ แต่ถึงแม้ว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ก็ยังคงมีในเรื่องของหุ้น
ครับ
หรือว่าแม้แต่กลุ่มที่น่าจะได้การสนับสนุนจากวิกฤตในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
อา รอบที่แล้วเนี่ยเราลงไป 1,673 จุดนะครับคือจากการเดาว่าสงครามจะเกิดไม่เกิดเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากนะครับไปดูว่าหุ้นไหนที่น่าจะได้ประโยชน์เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับอย่างคนที่ส่งออกแป้งนะครับช่วงนี้พอมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดสงครามคนเขาก็ตุนอาหารกันนะครับ อ่ะตอนนี้คุยกันกับทางคุณกิตพลนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีอีกครั้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพอเราเห็นภาพชัดเจนแบบนี้แล้วนะคะในเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นนักลงทุนในช่วงนี้ก็อาจจะวิตกกังวลเหมือนกันนะคะเพราะดูจากในเรื่องของตลาดหุ้นของบ้านเราดังนั้นเองแนะนำยังไงดีคะสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
โอเคครับก็เรามองว่าถ้า ต้องแยกครับในส่วนที่เป็นพวกกลุ่มที่มี ทำสินค้าในส่วนที่ได้รับผลกระทบจากตลาดโลกนี่อาจจะมีบางกลุ่มได้ผลกระทบบ้างแต่ว่าในกลุ่มที่ดีเนี่ยเราเชื่อว่าในกลุ่มอาหารและสินค้าเกษตรหลายตัวน่าจะได้ประโยชน์จาก Food Inflation ที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเรามองว่ากลุ่มอาหารสินค้าเกษตรน่าสนใจนะครับ
ครับ อืม
นอกจากนั้นแล้วถ้าเป็นกลุ่มที่อิงเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการบริโภคซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะได้แก่พวกของธนาคารค้าปลีกนะครับในกลุ่มนี้สามารถที่จะทยอยลงทุนได้แล้วก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบกับสถานการณ์ของรัสเซียครับ
ครับ อืมแล้วบริษัทไทยที่ไปทำธุรกิจอยู่ในยุโรปอันนี้ต้องระมัดระวังไหมฮะ
ผมคิดว่าในฝั่งของบริษัทไทยที่ไปทำธุรกิจในยุโรปเนี่ยก็ต้องดูว่ามันจะมีผลกระทบหรือเปล่านะครับเมื่อกี้เราลองไล่ไปคร่าวๆว่าถ้าธุรกิจนั้น ใช้พวกนิกเกิลนะครับหรือว่าใช้พวกของด้าน สินค้าที่เป็นต้นทุนในด้านอาหารอย่างเช่นพวกของด้านน้ำมันทานตะวันนะครับหรือว่าพวกแป้งสาลีในกลุ่มพวกนี้มีโอกาสที่มันอาจจะได้รับผลกระทบอยู่บ้างเหมือนกันครับแล้วก็ถ้าใครใช้พลังงานไฟฟ้าแต่ว่าต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วพลังงานไฟฟ้าน่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่หนักหน่อยซึ่งในบริษัทไทยเท่าที่มีน่าจะไม่มีอุตสาหกรรมหนักขนาดนั้นนะครับดังนั้นถามว่าถ้าใครมีฐานในยุโรปอาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ผมคิดว่าก็ยังอยู่แล้วเท่าที่ดูอุตสาหกรรมที่เราอยู่เนี่ยมักจะเป็นพวกอาหารซึ่งน่าจะไม่ได้กระทบหนักครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ดูเหมือนว่าการกระทบน่าจะเป็นในเรื่องของทางอ้อมมากกว่าทางตรงกันด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้กลุ่มที่น่าสนใจอาหารสินค้าเกษตรหรือว่าแม้แต่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับอานิสงส์จากปัจจัยเศรษฐกิจในประเทศนะคะคุณกิตพลถ้าเจาะจงเป็นรายตัวหุ้นเลยได้ไหมคะว่ายังมีตัวไหนที่ถือว่าเป็น
ครับ
top pick ที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนบ้างค่ะ
ถ้าเป็นในกลุ่มของทางด้านอาหารนะครับผมคิดว่าในกลุ่มที่เป็นพวกของทางด้านเนื้อสัตว์เองเนี่ยสถานการณ์โดยรวมต้องถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะดีนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวของทางด้าน TFG หรือ GFPT เองเนี่ยน่าจะได้รับผลบวกจากราคาเนื้อสัตว์ที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้งการที่ต้นทุนเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์หลายอย่างเนี่ยมันเริ่มปรับดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับก็
อืม
มองกลุ่มอาหารเป็น TFG GFPT นะครับนอกจากนั้นแล้วจริงๆมีตัวหนึ่งที่เราชอบแต่ขึ้นไปเยอะไปสักนิดหนึ่งเมื่อวานก็คือตัวทางด้าน TWPC ที่ทำแป้งมันนะครับ
ครับ
วันนี้ราคาหย่อนตัวลงมาบ้างในโซน 6.45 บาทก็น่าสนใจครับเพราะว่าTWPC ทำแป้งมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ในธุรกิจที่ดีของแป้งมันเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ว่าตอนหลังก็มีโฟกัสที่มันเริ่มไปให้น้ำหนักกับพวกของทางด้านผลิตภัณฑ์ที่เป็น value add ด้วยนะครับพวกผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ประเภทที่ย่อยสลายได้ซึ่งพวกนี้มันจะมีองค์ประกอบมาจากสารสกัดที่มาจากพวกแป้งมันสำปะหลังตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้เขาเลยรวมทั้ง ราคาหุ้นแถว 6.50 บาทก็ยังเป็น book value นะครับดังนั้นต้องบอกว่า TWPC แถว 6.50 บาทเนี่ยกับภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าเป็นราคาที่ไม่แพงแล้วก็สามารถที่จะเข้าลงทุนได้ครับ
ครับอย่างกลุ่มอาหารที่เราเกาะธีมว่าช่วงนี้เงินเฟ้อเกี่ยวกับอาหารมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเราสามารถลงทุนได้ในระยะกลางถึงยาวเลยหรือเปล่าหรือว่าแนะนำให้เป็นเก็งกำไรสั้นๆดีกว่าครับ
ครับก็ในกลุ่มอาหารผมมองเป็น เพราะว่าถ้าเราไปดู earning ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยถูกปรับลดน้ำหนักการลงทุนมาตลอด2ปีนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่นักลงทุนเองมีการถือครองในระดับที่ต่ำนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราคิดว่าภาพของผลประกอบการที่เราเห็นโมเมนตัมที่ดีขึ้นในช่วง
ครับ
12 เดือนข้างหน้าเนี่ยทำให้โมเมนตัม น่าจะเป็นการฟื้นตัวในรอบที่มีนัยสำคัญพอสมควรครับคงไม่ใช่รอบเล็กๆครับ
โอเคได้ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณกิตพลครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตลาดหุ้นอาจจะมีการปรับตัวย่อลง แต่ก็ถือว่ายังมีโอกาสนะคะ มีหุ้นบางตัวบางกลุ่มที่นักลงทุนจะเข้าไปซื้อเพื่อเข้ามาสร้างกำไรในพอร์ตของเราได้ค่ะ
ครับผม ไปดูกันต่อนะครับที่หุ้นแนะนำของค่ายอื่นๆนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างนะครับโนมุระพัฒนสินวันนี้แนะนำเป็นตัว BDMS ครับ
บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ แนะนำ BH ค่ะ
ธนชาตินะครับแนะนำ BLA BAM นะครับแล้วก็ CK Power ครับ
นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะ แนะนำ TKS ค่ะ
ส่วนไอร่านะครับแนะนำตัวชโยนะครับมาดูแนวโน้มของภาพเศรษฐกิจไทยกันบ้างดีกว่าครับวันนี้มีข้อมูลจากทาง EIC นะครับของธนาคารไทยพาณิชย์มาฝากกันเขายังมองนะครับว่าปีนี้เศรษฐกิจบ้านเราจะเติบโตได้ 3.2% แต่ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังอยู่โดยทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า EIC นะครับเปิดเผยว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาส 4 ปีที่แล้วเติบโตได้ 1.9% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหลังจากที่หดตัว 0.2% ในไตรมาสที่ 3 นะครับทำให้ตลอดทั้งปีที่แล้วครับเศรษฐกิจไทยเติบโตได้ที่ 1.6% สูงกว่าที่คาดส่วนปีนี้ครับ EIC คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปเติบโตที่ 3.2% ตามการฟื้นตัวของอุปสงค์ทั้งภายในและภายนอกประเทศอย่างต่อเนื่องแม้ว่าช่วงครึ่งแรกของปีจะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับและมีแรงกดดันด้านเงินเฟ้อแต่ในช่วงครึ่งหลังของปีคาดว่าภาคการท่องเที่ยวจะปรับตัวดีขึ้นขณะที่การส่งออกจะยังคงเป็นปัจจัยหนุนเศรษฐกิจที่สำคัญโดยเฉพาะการส่งออกไปยังประเทศกำลังพัฒนาหลังจากได้อานิสงส์ใหม่จากการตกลง ข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือว่า RCEP นะครับที่มีผลบังคับใช้ไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับ ปัจจัยเสี่ยงแน่นอนว่าก็ยังมีหลายเรื่องที่ต้องจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นการระบาดของโควิด -19 ทั้งในไทยและต่างประเทศที่อาจจะกลับมารุนแรงอีกครั้งโดยเฉพาะถ้าหากมีการกลายพันธุ์ที่อาจจะลดทอนประสิทธิภาพของวัคซีนลงมานะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของภาวะเงินเฟ้อทั่วโลกและภาวะการเงินที่ตึงตัวจากการเปลี่ยนทิศทางนโยบายของธนาคารกลางหลักของโลกมีเรื่องของผลจากแผลเป็นเศรษฐกิจที่อาจจะกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ในวงกว้างของประเทศไทย มีเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่อาจจะชะลอตัวมากกว่าที่คาดนะครับและเรื่องสุดท้ายที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่สูงขึ้นจากผลกระทบของโควิด -19 ที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาด้านเสถียรภาพทางการเมืองของไทยได้ครับ
แน่นอนนะคะว่าเป็นมุมมองจากทางด้านของ EIC ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะต้องจับตาแต่ว่าปัจจัยสนับสนุนทั้งในเรื่องของการเปิดประเทศหรือว่าแม้แต่การส่งออกก็น่าจะช่วยเข้ามาพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยในปี
ครับ ครับ
2565 ได้ค่ะ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับกลับมาช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวลองไปประเมินภาพการลงทุนในต่างประเทศกันบ้างครับ มาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพูดคุยกันเรื่องของประเด็นการลงทุนต่างประเทศนะครับซึ่งการลงทุนในต่างประเทศทุกวันนี้นี่ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและประเทศที่คนไทยสนใจมากเป็นลำดับต้นๆและอาจจะเป็นประเทศแรกๆที่เราจะนึกถึงนะครับก็คือประเทศที่ไม่ไกลจากเรามากนักอย่างเวียดนามนะครับตอนนี้เวียดนามยังน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคุยกันกับคุณธนวัฒน์ปัจฉิมกุลนะครับผู้อำนวยการบริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนต่างประเทศของบล.
ค่ะ
DBS Vickers ประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะถ้ามองถึงศักยภาพนะคะแน่นอนว่าการหาโอกาสการลงทุนนอกจากประเทศไทยนักลงทุนหลายๆคนเลือกที่จะไปเวียดนามกันด้วยนะคะเขาเห็นถึงการเติบโตหรือว่าศักยภาพทางเศรษฐกิจของเวียดนามเราประเมินยังไงคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ของเวียดนามเองในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดเช่นเดียวกับประเทศอื่นนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอเข้ามาสู่ปีนี้เนี่ย ของกลุ่ม DBS เองเนี่ยนะครับเราคาดว่าเศรษฐกิจจะกลับเข้าสู่แนวโน้มการเติบโตสูงในปีนี้นะครับเรามองว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยจะขยายตัวถึง 8% นะครับแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยจะขยายตัวอีก
อืม
6.8% ครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เวียดนามเป็นประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชียแล้วก็เร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงบ้างนะครับก็คือเรื่องของการระบาดของโควิดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะครับแล้วก็การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญนะครับแล้วก็ผลกระทบอีกด้านหนึ่งก็อาจจะมาจากราคาน้ำมันที่สูงแต่ยังไงก็ตามครับในภาพรวมแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยก็น่าจะเรียกว่ามีการเติบโตที่สูงเลยทีเดียวนะครับ ของเวียดนามเองนะครับก็รัฐบาลเขาก็ได้มีการปรับนโยบายให้ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับเขาได้เรียนรู้ประสบการณ์ครับจากช่วงไตรมาส3ปีก่อนเนี่ยที่เขาใช้มาตรการเข้มข้นเลยเพื่อหยุดยั้งการระบาดเนี่ยนะครับปรากฏว่าทำให้เศรษฐกิจในไตรมาสที่3ปีก่อนเนี่ยติดลบไป
ครับ
6%
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนหลังๆเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดมากขึ้นนะครับก็เลยกลายเป็นว่าก็มองว่าปัจจัยตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนุนให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาได้ดีนะครับ
ครับ
จุดเด่นของเวียดนามนะครับก็คือที่เรามองก็คือเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งใน supply chain ที่สำคัญนะครับในหลายๆอุตสาหกรรมของโลกเลยครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสิ่งทอเสื้อผ้ารองเท้านะครับแล้วก็เป็นห่วงโซ่อุปทานสำคัญในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วยครับ
อืม
ก็เห็นว่าจากการระบาดในปีก่อนเนี่ยนะครับก็ ส่งผลกระทบครับต่อบริษัทข้ามชาติจำนวนมากที่มีฐานการผลิตในเวียดนามครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการสะท้อนถึงความสำคัญของเวียดนามในเวทีนานาชาตินะครับเพราะว่า
ครับ
ต่างชาติก็ใช้เวียดนามนะครับเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกไปยังตลาดโลกนะครับเราคงเห็นนะครับว่าอย่างบริษัทไทยหลายๆบริษัทเนี่ย ก็มีขยายธุรกิจเข้าไปยังเวียดนามอย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นของ สิงคโปร์นะครับของจีนญี่ปุ่นนะครับ ฮ่องกงเกาหลีพวกนี้นะครับก็ไปลงทุนกันเวียดนามกันมากมายนะครับ
อืม
ก็ DBS เองเนี่ยเราเห็นนะครับการฟื้นตัวของภาคการผลิตและส่งออกของเวียดนามนะครับก็หนุนโดย demand ที่แข็งแกร่งจากตลาดสหรัฐสำคัญครับเพราะว่าอันนี้เป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือเวียดนามสหรัฐเนี่ยจะมีปัญหากับประเทศอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้กับเวียดนามเนี่ยถือว่าความสัมพันธ์ดีมากนะครับมั่นคงชัดเจนเพราะว่ามีข้อตกลงร่วมกันตั้งแต่กรกฎาคมปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าการลงทุนในเวียดนามเนี่ยก็น่าจะทำให้เรียกว่าผู้ผลิตที่ไปตั้งฐานที่ตรงนั้นเนี่ยได้ประโยชน์จากตลาดสหรัฐด้วยนะครับ
อืม อืม ครับ
ประเด็นที่ไฮไลท์จริงๆเลยเนี่ยคือมองว่าเวียดนามเนี่ยที่ได้รับประโยชน์หลักๆเลยเนี่ยมาจาก FDI ก็คือลงทุนทางตรงจากต่างชาติครับก็เวียดนามเองมีต้นทุนแรงงานที่ต่ำนะครับ
ค่ะ
มีการทำข้อตกลงการค้าจำนวนมากถ้าเกิดเราไปรื้อดูเนี่ยโอ้โหเวียดนามมีข้อตกลงการค้าเนี่ยกับทั้งกลุ่มประเทศนะครับแล้วก็เป็น bilateral ก็คือระหว่างประเทศเนี่ยโอ้เป็น10 ฉบับเลยนะครับเขาอยู่ในกลุ่ม AFTA นะครับ ASEAN Free Trade Agreement เพราะฉะนั้นแล้วก็อาเซียนเองเนี่ยไม่ว่าจะทำข้อตกลงกับประเทศไหนภูมิภาคไหนเนี่ยเวียดนามก็ร่วมอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเวียดนามอยู่ใน CPTPP นะครับก็คือซึ่งเป็น TPP เดิมนะครับก็ตรงนี้
ครับ
11 ประเทศเวียดนามก็อยู่ด้วยมีทำทวิภาคีกับสหรัฐจีนอังกฤษญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับก็จะทำให้เป็นการค้าระหว่างกันเนี่ย เรียกว่าราบรื่นนะครับก็เอื้อให้เกิดการลงทุนมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ใครจะลงทุนนะครับก็เอาง่ายๆเลยครับในตลาดไทยเนี่ยเราก็มี DR นะครับเป็น Derivative Depository Receipt
ครับ
นะครับของตลาดเวียดนามที่มาซื้อขายในตลาดไทย
อืม
นะครับหรือว่าในลอนดอนนะครับก็แนะนำเป็นกองทุนปิดเวียดนาม Enterprise Investment Limited นะครับอันนี้ใครที่จะไปลงทุนต่างประเทศหรือใครไม่พร้อมกองทุนในไทยครับอย่างเช่นกองทุนเปิดกรุงศรีเวียดนาม Equity นะครับหรือว่าของ Principal เวียดนามก็มีก็พวกนี้ก็น่าสนใจหมดครับก็คิดว่าแนวโน้มนะครับระยะยาวเลยอีกหลายปีข้างหน้าเนี่ยแนวโน้มการเติบโตของเวียดนามเนี่ยจะยังคงดีมากๆอยู่ครับ
อืมโอเคได้ข้อมูลเยอะเลยนะครับถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อไปทาง
ครับ
DBS Vickers ได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยทุกคนเชื่ออยู่แล้วล่ะครับว่าเขาจะเติบโตได้อย่างแข็งแรงต่อเนื่องไปนะครับส่วนเรื่องของการลงทุนเดี๋ยวนี้ก็มีทางเลือกมากมายนะครับจะลงทุนในพอร์ตหุ้นตัวเองด้วยการซื้อ
ค่ะ
DR ก็ได้หรือจะไปซื้อกองทุนต่างๆที่ไปลงทุนยังเวียดนามได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือบางคนนี่เก่งมากๆนี่ไปลงทุนซื้อหุ้นรายตัวที่เวียดนามด้วยตนเองเลยก็มีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือต้องบอกว่าโลกของการลงทุนไม่หยุดนิ่งนะคะ
ครับ
ดังนั้นอาจจะต้องแสวงหาผลตอบแทนโอกาสให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ อัปเดตทิ้งท้ายสั้นๆสักนิดนึงกรณีรัสเซียยูเครนค่ะ ล่าสุดดูเหมือนว่า ทางด้านของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะคะเขาตัดสินใจที่จะเปิดฉากปฏิบัติการการทางทหารพิเศษแล้วด้วยนะคะแน่นอนว่าสถานการณ์นี้อาจจะสร้างความรุนแรงในเรื่องของการลงทุนวันนี้ด้วยค่ะ
โอ้ฝนตกทางโน้นนี่หนาวถึงทางนี้เลยนะครับโอ้โหตลาดหุ้นไทยไม่รู้จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่
<laughs> ค่ะ
10:05 น.วันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ